มันเที่ยงบ่สุรินทร์จังหวัดหยังก็
บัวละพาโอ้เห็นบ่อยู่แขวงคำม่วนผมก็ยังมีพักมาอยู่พี่อีกพักบัวละพา
บัวละพา สบายดีท่านผู้ชมเนาะนี่ที่นี้ก็พบกับว่าวของใส่หากินที่นากายวันนี้เรามาฮอดสุรินทร์ละพี่น้องเดี๋ยวนี้กำลังจะเปลี่ยนยางรถแล้วก็เปลี่ยนป้ายพี่น้องเลยโอ้
เขาเบิ่งมันคือทางนี้ลุกๆทางนี้โนนๆอยู่ <laughs> ตามมาเบิ่งกันนะแต่ก็บ่ฮู้ว่าตัวจริงมันแม่นหรือเปล่า
อันนี้บ่อย่างนี้บ่
นี่เลยแต่พื้นมันเนี่ยพี่พื้นมันนี่นี่นี่พื้นพื้นมันนี่คืออันนี้นะพี่
เออ
ว่าทางนี้โนนๆทางนี้ลุกๆนี่นะ
แต่ทางฝุ่นว่าตัวใดนะก็ก็
เนี่ยทางนี้โนนๆนี่ลุกๆนี่แต่ว่าเขาก็บ่ฮู้ว่า
แต่ว่าคอยว่ารอฝุ่นแล้วเนาะรอนี่ก็เพิ่งเปลี่ยนนะ
เออ
หลังจากเสกรถ
แต่ว่าตัวพี่แล้วสันเนาะ
อีกรอบหนึงแล้วก็จะไปหากินข้าวกินน้ำเนาะพี่น้องเนาะต่างกันเนาะไปตัวเลขคือเก้านี่แบบไทยแลนด์นะแบบสุรินทร์เนาะ
งาน
ไทยแลนด์สามหกโอ้มื้อนี้ว่าเราไปไหมว่ามื้อนี้เลขลาวนี่หลังจากเขาเซ็กรถแล้วเขาจะออกไปกินข้าวที่แสงมาครับ
อันนี้นะนี่กินฟังนี่ล่ะ
ฮะ
กินอยู่สุรินทร์นี่ไม่กินอยู่นี่ล่ะ
มันเที่ยงบ่สุรินทร์จังหวัดหยังก็
สุรินทร์แต่จังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์อยู่อยู่ลาวเพิ่นจะบ่ให้เฮ็ดแบบนี้นะ
มันก็มันมันบ่มีเนาะ
เพิ่นจะให้ยิงนะ
อืมแล้วมันอันนี้บอกง่ายๆซะมันต้องใส่ขอบแต่ว่าบ่ได้ซื้อขอบขอบใส่ขอบมันตกหาย
อืม โอ้ใส่ครอบไปยามเลยเจ้าหาอยู่เพราะมันบ่แน่นแบบนี้
แบบนี้นี่อยู่อยู่อยู่ดีกว่า
อืม
ใส่ขอบตกหายแล้วเท่านึง
อยู่ลาวมันต้องยิง เปลี่ยนน้ำมันเบรกเท่าไหร่พี่ น้ำมันเบรกเท่าไหร่ห้าร้อยบ่
อืมอร่อยเศร้า
ร้อยเศร้า ร้อยเศร้าว่า
เลี้ยงวัวไป เลี้ยงแข็งแรง
อย่างแน่นอนเราเอาละ อย่ามานะ
ขายเขา
พุดพุดพุดนอนนี้
เบิ่งให้นะ
โอเค ก๋วยเตี๋ยวอย่างไร ไก่
ก๋วยเตี๋ยวนะ ไม่ใช่เฝอ
มาละ
น้ำตกบ่
ก๋วยเตี๋ยวไก่มาละ
เออเบิ่งสีก็แซ่บอยู่
น้ำตกบ่
มาละมาละ
นี่นะ
น้ำตก น้ำตก
เบิ่งวิธีไขประตูนี่
อ่ะแล้ว
โอ้ย ก๋วยเตี๋ยว
ไปไหนเนาะคนไหน
ตุ้นน้องก้อยเบิ่งแม่เรื่องไว้ละ ไปใช้ดิไอ้ละเอียดไหนเองน่ะ จะเป็นขายมาไหนเนาะ ไอ้เมตร
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเท่าไรก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น นี่ ปกติ จักสิว่าแนวใดวะปกติว่าก็ใส่บ่เคยกินจักเทื่อนะ เคยกินแบบก๋วยเตี๋ยวหมูบ่
ผืนละร้อยบาท อันกี่เมตร
ไล่ทางไหม
กว้างหนึ่งเมตร
เออผืนหนึ่งก็ซ้ำนี้
อ๋ออยากได้กว้างเมตร อ่า ประมาณเมตรยี่สิบใช่ไหมบ่มีบ่ นั่น แม่บ่ขาย <laughs> ยายขายบ่
เดียวกันปะ เดียวกันเดียวกัน
งามนะ แต่ว่า นี่เป็นเมตรเดียวอันนี้ผมกว้างหาแต่ว่าต้องเยี่ยมไป
ใช่ใช่
ครับรถตัดเต็มตรงนี้
ฮะ ร้อยบาท
ใช่ใช่
พวกเยี่ยม เอาไป ไปเพื่อนน้องเอา
ไม่ใช่ใช่
ใช่พวกเยี่ยม เออ พักอยู่ได้นี่ แต่ว่าความความสูงนี่โอเคแล้วนี่เมตรสามสิบ ไปได้ อ่าตัวนี้จะเป็น วันน่ะเขาสองร้อยกิโลแล้วเขามานี่
จ้าไปบนสองร้อยกว่ากิโลนั่นแหละตามป้ายนั่นแหละค่ะ แต่ยังมีรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาว่าอุบล
ธรรมดาละสองร้อย
เอาเลย
ก็ยังมีรถไอ้
หกร้อยตั้งแต่บ้านเขามาได้
หกร้อยหกร้อยห้าสิบ
เกือบพันกิโลแล้วพี่น้อง ที่เข้าไปเขมรนี่เข้าไปเบิ้งประตูทางเข้า ไปเบิ้งประตูทางเข้าวัน
นครวัด
นครวัดซื่อๆเลยเพราะว่าเขาบ่มีเงินจ้างปีเข้าดอกเขาเบิ้งข้างละ
แพง
น่าจะแพงเนาะจังไหนก็เป็นกำลังใจให้พวกเราเดี๋ยวเรา กินข้าวกินน้ำ กินข้าวเที่ยงก่อนก่อนจะออกเดินทาง ขายให้เราไม่ได้ขายเป็นถ้วยนะขายเป็นชามเลย
ขายเป็นชามเนาะมาใส่มาใส่ถ้วย
ไม่ใช่ถ้วยเป็นขา
มีไปช่องจอมยังพี่ ตลาดช่องจอมเนี่ย
ขายขายมือหนึ่งหลายบ่
แม่เติมน้ำย่างโอ้ยหลอดอะไรยาวๆขนาดนั้น
วันหนึ่งได้ขายจากชาม
ก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบค่ะ
ยี่สิบ สามสิบ
ใส่ถุงมั่ง
โอ้ ยี่สิบ
ใส่ถุงส่งตามร้านมั่งตามบ้าน
สามสิบสามห้าสิบห้า วันละพันปลายเลย
ได้ประมาณนั้น พันละพันกว่าบาทพันสองจุดไปหาพันห้า มอเล็กๆร้านเล็กๆ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมาได้
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น
จ้ะมันต้องตุ๋นก่อนให้มันเปื่อย
ถ้าเทียบใช่ยูลาวก็น่าจะแม่นเพอน่ะ
พี่อยู่ฝั่งไหนของเราเอาตรงไหน
คำม่วน คำม่วน
ไม่รู้จักหรอ
ท่าแขก ตรงกันข้ามนครพนม
หาสามถ้วยป่ะ
ห้าถ้วย กี่ถ้วยทั้งหมดคะ
ห้า
ห้าถ้วยเนาะ
อยู่ลาวจะว่าถ้วยอยู่นี่จะว่าซ้ำ
แต่นี่เราเลย
ช้อนละแม่
ตอนเราอยู่นู่นไปเอาทางนู้นก่อน
ลาข่อย
ก๋วย
หูเนี่ยใหม่ละ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นไหนไก่ตุ๋นมะละอะไร
เออ มันมีต้องได้ใส่แมงมาละ
ใส่ใส่มาละ
นี่เดี๋ยวผมจะเอามาให้เบิ้ง อยู่ล่าเพิดพักไซ
เออมักใส่
อ๋อมาละหมด
โอ้ พิเศษอีกว่าดิ
เออบ่เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย
อยู่ลาวเอิ้นผักไทยอยู่ไทยเอิ้นมะละ
เขาอ่าก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเฟอเฟอมักไส้
อืม
อ่าเว้าแบบลาวๆเลยเฟอมักไส้
เนาะ
แต่โหระพา
บัวละพาโอ้ เห็นบ่อยู่แขวงคำม่วนผมก็ยังมีผักมาอยู่พี่อีกผักบัวละพา
บัวละพาเมืองเนาะ
อืมผักบัวละพาเห็นบ่ผักนาดีมีบ่
เมืองบัวละพา
ผักบัวละพาโอ้ดังมาพี่เด้อ
แต่ว่าเมืองเมืองเมืองบัวละพานี่มันมีโหระบัวละพาขายมีบัวละพา
มีมีมีแต่ว่า
ไม่ว่าจะเป็นแต่ซื้อเมืองซื่อๆ
คำคำว่าบัวละพานี่เขาเอิ้นว่าทิศตะวันออก
อืม
อ่าถ้าถ้าเป็นทิศ
บัวละพาบูรพาทำเป็นให้กับว่าบูรพา
อ่าไทยจะเอิ้นว่าบูรพาเนาะ
อืม
แต่ภาษาลาวคือบัวละพาก็คือทิศตะวันออกเนาะ คือเมืองบัวละพาก็คือเมืองทิศตะวันออก อันนี้ก็คือสีพักตะวันออก ผักบัวละพา
ครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ยกิน
เอา พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราพักผ่อนสักนี้ก่อน
แล้วก็
ก่อนที่จะเดินทางไปใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้บ่เต็มคำ
ขอไม่ทู่แน่ ขอไม่ทู่แน่เด้อหนึ่ง
ถามแม่ถามแม่ทำไมวะ
จ้า
ไม้ยังนี่
ไม่ถูแน่เลย
ไม้ตะเกียบ
ไม้ตะเกียบ
ตะเกียบ
เกียบอยู่ให้ก็จะเกียบ
เจ้าต้องไปถามว่าขอไม่ถูแน่แม่สิ
อ้าวก็ว่าขอไม่ทู่กิน
เออ มันตอบมาจากไหน
เอาโลดว่ะ
เอาโลด
ไม้ยังวะไม้ตะเกียบ
เพิ่นเอิ้นคนละอย่างไปขอไม่ถูกดีแล้วมันบอกว่าเอาโลดนะ
อ้าว อ้าว
ให้เพิ่นหาให้แล้วยังงงอีก
เนาะ
หาให้หน่อยอยู่สิ
นี่เรียกเหมือนกันเหรอจ๊ะ
ไม่ถูก
ไม่ทู่อ้าวเมื่อกี้ก็ยังเบาไม่ทู่อยู่
บ้านลูกเอิ้นไม่ถูก
ฮอดกัมพูชาแล้ว
สี่ร้อยมันเอาเลยมือละร้อยมื้อนี้ก็นับอีกกู
โอ้ยอยู่พี่ก็ฮ้อนเนาะ
ไม่ยัง
มื้อนี้ก็เอา มื้อนี้
นับมือละร้อย
นับมือละร้อยมื้อนี้ก็นับ
อ๋อ
อันรถนี่บ่
แม่นมือละร้อย อยู่พุ่น เอาหมองนี้เอาร้อยหนึ่ง
รวมเบิดไป
เป็นพันพุ่นนี่
เป็นพันเลยได้
หมองนั้นอีกสองร้อย
บ่แต่
ร้อยสามร้อย
เฉพาะแต่คนนี่คนละสามร้อยละ
ห้าสิบห้าพันห้าล่ะ
ก็บ่ ก็ก็บ่เข้าใจว่า อันนี้ก็ขอถาม เอฟ ซี เนาะที่หรือว่าเป็นย้อนว่าเฮานี่มาประเทศที่สามบ่
มันบอบอประเทศนี้จะเป็นจังซี่ล่ะ ประเทศเขมรสี่
คือเข้าลาวนี่ยังถูกกว่าใดต่างประเทศเข้าลาวนี่
เออแต่ว่ามันเขมรนี่สิแพงสามร้อย บางคนก็อ่าแต่บางคนก็เอาสามร้อยบางคนคนไทยบางเทื่อก็สองร้อยบางเทื่อก็ร้อยหนึ่งแต่ส่วนมากสิเอาสามร้อย
นี่ก็
ปกตินี่
แคมทางให้
เข้าประเทศลาวนี่ไทยเข้าลาวก็สามร้อยเดียว
พี่น้องได้เบิ่งเนาะหลังจากเข้ามาแต่
ค่าข้างด้านค่า ด้านประเพณีนะ
สุรินทร์เนาะกลายมา
คือเก่าล่ะ
เขมรพี่น้องเลย
เอา
ตอนนี้กำลังขี่รถเข้า
ก็ถึงคอยบอกให้
ประเทศกัมพูชา
ร้อยเดียว
เอาก็คือเบิ่งว่าฝั่งไทยร้อยหนึ่งแม่นบ่ แล้วก็ ด่านตรวจเอกสารร้อยหนึ่งด่านจอกพาสปอร์ตเอาสองร้อย มาด่านเอารถเข้าสี่ร้อยก็เป็นเท่าไหร่ล่ะ
ดีไปเบิดไปพันกับสามร้อยแล้ว
เอาไปใส่เลย
แต่ก็ถือว่าถามว่า ดีกว่าเรานั่งรถ
เดี๋ยวโตโตอันอันนั้นนั่นเดี๋ยวสิซอยตึ้ม โตเอารถ
เพราะว่าสี่ สี่เราเห็นเราเตรียมว่าเอออยู่สามหมื่นก็เลยขอสามหมื่นก็เลยว่าเอาเพิ่มไปอีกหมื่นนึงเป็นวันที่ยี่สิบแปดไป เพราะว่าอย่างนี้สิไปเสี่ยงอย่างเรามือนี้มันนับน้ำเนาะ
เออ
นับมือนี้นะมี
เออ
โอ้นับเป็นชั่วโมงแล้วเนาะ บ่อนแลกเงินบ่วันนี้
นี่แล้วแหละเงินเออ ลง
ซื้อซิมน้ำนี่
แรกเงิน
ลงกันพี่น้อง
โอ้ โทรศัพท์
ซื้อแบบเติมเน็ตเลย
ถึงแล้วกัมพูชา
โทรศัพท์โทรศัพท์อะไรเนี่ย
ไปพี่น้องเลย
เดี๋ยว
โอ้ พี่น้องเลยหลังจากเฮามาฮอดประเทศกัมพูชาแล้วตอนนี้เฮากำลังจะ ออกไป เฮาจะมาแลกเงินพี่น้องนี่ ที่ ฮับจำนวน ฮับโอนเงินแลกเงินพี่น้อง ไปเฮาจะ ไปแลกเงินกันเบิ่งว่าเงินบาทนี่
บวกน้องจ้อย
มันจะเท่าไหร่กับของเงินดอลลาร์เนาะพี่น้องเนาะ
อากาศ
วันนี้ก็โอ้ยเสียบรรยากาศ บรรยากาศ ดีอยู่เพราะว่าห่มต้นไม้ เออ ไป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 พี่น้อง
ใช้การแบบ ใช้อ่าหลักๆก็คือ ยู เอส ดอลลาร์ยู
เนาะ
เอส ดี
ยู เอส
หนึ่งบาท เป็นหนึ่งบาทของไทยเท่ากับเจ็ดร้อย กีบ
เออ
ถ้าติดต่างกันอยู่หกเท่า
หกเท่า
อ่าต่างกันหกเท่า
หกเท่า
ถ้าเป็นเงินกีบได้เจ็ดแสน แต่เอาไปแตกได้อยู่หก หกแสนหกสิบ
ด่านตรวจ
หกแสนเจ็ด
โอ้โห
หกแสนหกสิบ
หกแสนหกสิบเนาะ
เพราะว่าเขาเอาสี่สิบ
อันนี้แสนซาว
ด่านตรวจรถ มันเสียทุกด่านด่านนี่มันยังดีบ่คือทางพุ่น
ใส่ใส่ลองเบิ่ง ใส่เงิน
ไปเศร้า
หนึ่งพันบาทนะเนี่ย
เออได้แสน
เศร้าเศร้าพันเนี่ยก็เศร้าพันเดียว
ซาวเรียวซาวพันเรียว
ได้เท่าไหร่แสนเศร้าไอ้ดอก
ซาวพันซาวพันเรียว เท่ากับ
พันวาทแสนเศร้า
ร้อยบาท เลยผมแมน ร้อยบาทเท่ากับเท่าไหร่ก็
ร้อยบาทก็ได้อยู่
เท่ากับ
ตอนนี้
หนึ่งพัน
หนึ่งพันสองร้อย
หลังจากที่
แม่น
ปั๊มเอกสารเอกสารและพาสปอร์ตโอ้
ก็เห็นรถที่ไปอยู่พี่มันเป็นตรวจน้ำหนักว่ะ
ไทยนะมันเนาะ
บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยพี่น้องหมู่บ้านเพื่อนเมืองเพื่อนโอ้
มันเป็นตรวจน้ำหนักว่ะไม่เป็นไร
เงินเขาแขวนว่าเงินเฮาได้
ล็อกไว้
เนาะ
นี่
ล็อกไว้ เขาตรวจ
อันนี้คือ อันนี้คือค่าเข้า
ไปสั่งว่าไม่ละ
ค่าเข้าอันน่ะ
ก็ว่าคันเห็นกล้อง
นครวัด
นครวัด หมดไปแล้วสี่ใบเหลือสองใบ
นอนในรถ
นอนในรถอีกเราอ๋อวันนี้มีบ่อนนอนละ เพราะว่าพ่อบอตอมจัดให้แล้ว
เออ
อืมโชคดีไป โอ้
งาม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 อีกแบบหนึงน้อง
แล่นเบื้องขวาได้ป่ะนี่
คือกับบ้านเฮาเนาะ
อ๋อแมน อาจจะอันเดียวกันเนาะลาว
อ่า
เวียดนาม
เวียดนาม
เขมร ซ้ำนี่ละ จีนกับเป็นบางมอง แต่เลยไทยมาเลสิงคโปร์
แต่ แต่ละมณฑลมันบ่
แมนไทยมาเลสิงคโปร์
แม่นซ้าย
แมนใต้อเมริกาก็ยังบางบางหม่องยังคือกันเนาะแมนบอกรัฐแต่ละรัฐ
แต่ว่า
เดี๋ยวมันจะ
ค่าเข้านี่แพง
โอ้เป็น บรรยากาศ
ถ้าเขาหน้ากันสามร้อยไอ้กันสองร้อย
เป็นห้าร้อย
ค่าเข้าก็แพงอยู่ดีเนาะ
แต่จังซี่นะประเทศที่สามเนาะ
เป็นประเทศที่สาม
ประเทศที่สามก็สามร้อย
เขามัดจำกะบ่อนนั่นว่ามาซาแก้วเขาก็เฮ็ดแบบนี้บ่
แม่
มา
สามร้อย
มากัมพูชาแล้วก็กลับไปจำเข้า
เขาไทยคือเขา
เข้าไทยคือเก่า
อ่ากะในสองเดือนนี้
โอ้เบิดเป็นพันสองพันบ่ได้ต่อ
กะค่ารถ
คันคนลาวนี่นะ
ค่ารถดี
ค่ารถอีก
แต่มันก็คุ้มแล้วจะมาคิดเอาเนาะคุ้มวะ
คันกลับไปประเทศลาวผัดแห้งไก่บัดนี้คันอยู่กรุงเทพได้
เจ้า
เจ้าจะมาสาแก้ว
วัดเพิ่น
บอก
เราว่าได้เฮ็ดว่าได้เฮ็ด เอ็ม โอ ยู เนาะ
อืม
อันนี้มาแค่พาสปอร์ตมันก็ดีเราต้องก็ให้สองเดือน
แม่น
คนไทยเบิ่งสิบห้ามื้อ เอาบ่ล่ะ อันไหนอันไหนดีกว่ากัน
แค่นี้มีภูภูดินไหมเนาะ
อ่าภูเขาเนาะ
คือกับ
ว่าเป็นภูเขา
คือกับลาวเลยเนาะ
ครับนั่งไทยเป็นเบิ่งดาว จี พี เอส เขาตั้งไทย
พี่น้องติดตามทีมงานของพวกเราในการ เดินทางเที่ยวทริปครั้งนี้พี่น้องเลย ผ่านไปประมาณสองชั่วโมงพี่น้อง โอ้ แย่ ตื้นเลย ตอนนี้คือที่ใกล้สิฮอดละ อีกประมาณ เก้ากิโลฮอดป่ะเราต้อง เราเดินทางมื้อนี้เกือบห้าร้อยกิโลถูกบ่ กว่าบ่
เจ็ดร้อยเหรอ
เจ็ดร้อยล่ะ มื้อนี้เหรอ
ฮะ
แต่
อ๋อ โน่นนานี่ แปดสิบกิโลอ๋อ นั่นนะเจ๊ของปาล์ม นั่นนะเจ๊ของปาล์ม ฮัลโหล เอออยู่หม่องไหน เออเข้าใจอยู่เขาก็เพิ่งถึงแสร่น้อยแล้วเนาะนี่เนาะ น่าจะจำได้อยู่
เข้ามาในก็จะคือแบบ
เออนั่นล่ะเพราะว่าอยาก
คือแบบ ตลาดในเมืองเนาะ
เออนั่นล่ะก็เห็นเห็นปราสาทนั่นล่ะก่อนก่อนเนี่ยมันเงียบ
พี่น้อง ให้ท่านชมและเอฟ
ปราสาทแล้วมันเป็นปราสาทนั่นล่ะ
ซี ที่ติดตามรับชมและเบิ่งกับบรรยากาศในการเดินทาง ของทีมงานของพวกเรายาวยาว
โอเคโอเค
โอ้มีรถต๊อกๆนี่ได้นะ จ่ายให้ซื้อ นี่คือเดี๋ยวแบบเขาจูดบั้งไฟอะคือมี เห็นบ่ คือเขาจูดบั้งไไป ยังซ้ายอยู่
ครับเรื่องเลย รถนี้มาเอาคนเลย
คนโดยสารบ่
มามาเอาคนป่วยอยู่โรงพยาบาลรถโรงพยาบาลไทย
เหมือนแบบ
ก็บอกว่า
ส่งไม้เนาะส่งไม้ ส่งไม้แบบ
เต็มในเครื่องเสียง
อ้าวมันใหญ่โตหมด
นั่นเครื่องเสียงของบ่ต้อมบ่
อืมเดี๋ยวนะเอาวัตถุไปเอามา โอ้ ฮัลโหล โอ้มามา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออก เดี๋ยวลงลงถอยก่อน โอ้บ้านสนาม เอารถออก
สบายดีท่านผู้ชมเนาะวันนี้ก็พบกับว่าวของเรากินถิ่นนากาย จากเรามา ฮอดเฮือนพักแล้ว โอ้ เฮือนเพิ่น ที่ให้มาพักกับเรา อันนี้จะเป็นเฮือน ว่าต้อมที่ชวนมา พักในค่ำคืนตอน แรกนี้เนาะพี่น้อง โอ้ บรรยากาศก็คือ คืออยู่ ป่าอยู่ โรงพี่น้องเลย
พูดพูดคำ พูดเลย โอ้
โดย ประมาณชนะเลยนี่ โอ้วันใจการย้อนเลย
ถ้า ไงมาค่อยดูเบอร์โม โมไงเนี่ยรีบโอยเตือนลายเบอร์เบอร์กาพองโอยพองเนี่ย
ตัวโมโห
ปาริ ก็ถ้าไงได้ทาโม ชบอาการเงียตังออกโมโมจำประตู
ติดกับรถเลยวันนี้
ว่า
เครื่องเสียง
เออมีปัญหาเลย
แต่ได้จริง
จองประตูแล้วรีดูทอดมือ โอ้เชิญโยโมปินาเชิญ
เออโย
แม่มานะ
บรรยากาศ
ลองดูบ่ต้อม เปิดดู
เจ ติงโมประมาณนะประมาณ
อ่า
ปีเปิ้ลเจีย
ตีเป็นดอลลาร์หรือตีเป็นบาท
มาฮอดแล้วเห็นแล้วอยากวายเลยเด้เห็น
ไปได้บอลเนาะบอลหัวเปคือก่อนนะ
เท่าไหร่ หมื่นหกหมื่น
คนว่าเอาไปซ่อมนะ
โอ้ตัวที่สองตัวนี้
เดี๋ยวเอาลงมา
ตัวนี้เครื่องดีเจมัน
ก่อนว่าป้ามันนะ
บ้าเขา
เอ่อ อันนี้ด้วยแบบ
อ๋อทำไมเป็นอย่างไปเฮ็ดเวทีว่ะที่
ปี
เหียน
เออมีไหม เพิ่นฮู้เพิ่นเพิ่นฮู้เฮาอยู่บ่พี่เอาว่า บ่
โอ้ มันแจงบาช่องตัวมือแล้ว
เอา ไปเว้าภาษาลาวใส่เพิ่น
เอามาจน ดังแบบ
ตัวนี้หมอตู
สามสี่กิโล ใช่ก็เลยไม่เฮ็ดไห้พอ
เปิดคาตู้เลยบ่
มาจากบ้านเลยได้น่ะน่ะ
เอามาแต่ไทยพุ่นน่ะ
อ้าวคนเป็นคนเอามาก็พอเนาะ
โอ้
เปิดคาตู้เลยบ่เปิดคารถเลยบ่
จังสี่เลย
เนาะ
ไปหอดปุ๊บมันมอ เก็บบัตร ถ้าเกิดเก็บบัตรคอยก็มากนะเครื่องคอนไฟ สองแสนกว่าบาท
อืม
สองแสนกว่า ไฟคุณอีกตัวนี้หกหมื่นหกหมื่นหก เครื่องนี้ จอลำโพงนี่เอามาเองหมดเลย
เนี่ยอันนี้สิวายแล้วบ่นี่
เป็นเราเนาะ
โอ้ดากไง
เดี๋ยวแวะเบิ่ง
อันนี้มาตู้เอ่อ
นี่ช่องจอยต้องมาเบิ่งทางนี้ไปไปเบิ่งเบิ่ง
ปูเวียมุยเนาะอ่าติงอ้อย
ไปเบิ่ง อยู่กัมพูชา
ตีติงอ้อยนะ
เป็นยังไง เข้าเข้าบ้านเพิ่นกับบ้านเฮาคือกันอยู่
อยู่ออปโรยมตีเต้า
อันนี้จะเป็นอยู่
อยู่ ออปโรยมตี
กัมพูเชียหรือว่ากัมพูชาพี่น้อง
อ้อย
แต่ว่าอยู่บ้านนอกๆมานี่เฮาก็บ่ฮู้ว่าบ้านใดเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่า บ้านใดอำเภอใดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยบรรยากาศอยู่ในเฮือนเพิ่นจัง แบบก็คือเถียงไร่เถียงนาพี่น้อง หลังจากเฮามาฮอดแล้วจักหน่อยเฮาสิ
เนื้อเนื้อ
เมียนเครื่องเมียนของแล้วจะเฮาสิ
ขาดดีนะเวีย
ทีมงานของพวกเฮาสิออกไป
เฮ้ยน้องเมียอาปรำปน
เลาะ ตาม ละ
เมียอาปรำปนมาตปีเรา
ตามเบิ่งวิถี ชีวิตหรือว่าฮีตคองของ ชาวบ้าน ของชาวกัมพูชาพี่น้องเนาะไปจักหน่อยเฮาไป
ทำที่บอกแต่
เบิ่งนำกันเลยเนาะตอนนี้เฮาขออนุญาต
เน่า ทางผ้า
เมียนเครื่องเมียนของก่อนพี่น้องเลย
ตามมันเองเนี่ย เวีย
เนาะ
อันนี้หนังสือแสดงนางโดยเจงกนางนี่คือ
น่ะ
โอ้ยทางเข้าบ้านเพิ่นก็คือกับมัน แบบ คล้ายๆกับอยู่
นี่ คือสำหรับของอูนที่บอก
คือสิแม่นอยู่ไร่อยู่นานี่แหละอันนี้พี่น้องอยู่นอกๆเมือง
อ่อนดินเนาะ
อือคักดี บรรยากาศเนาะ ก็นี่ก็เงียบสงบดีอยู่
แม่น
อยู่แบบนี้
วิวทัศน์งามแฮง
อืม
ประมาณกิโลหกครับ
เขาตัด